มาดูเรื่องของการทำมาหากินกันบ้าง นะครับ หนุ่มวังชิ้น ในช่วงโควิดเนี่ย คือเขาไปทำงานที่เชียงใหม่ ไปขับแกร็บ ขับรถแกร็บส่งนักท่องเที่ยวในช่วงนั้น พอดีโควิดระบาด โอ้มันก็ต้องกระจัดกระจายกลับบ้านกัน เขาก็กลับมาบ้าน กลับมาบ้านก็ไม่รู้จะทำอะไรปลูกนู่นปลูกนี่ พอไป search ไปอะไรใน Google ก็ไปเห็นว่าเขาปลูกผักกูด ผักกูด เออเขาก็สั่งมา สั่งจากภาคใต้เลยนะผักกูดเนี่ย ก็มาปลูกดูร้อยกว่าต้น พอปลูกไปปลูกมาโอ้มันเจริญเติบโตงอกงามดีนะครับ เออมันเจริญงอกงามดี เป็นแถวเป็นแนวยาวเลยนะครับเราไปตามดูดินะเดินเข้าไปพร้อมกันเลยก็ได้เนี่ย นี่ครับสวนผักกูด ของหนุ่มเอกนะ เขาชื่อเอกนะครับเขาชื่อเอก อ่าเข้ามา พอปลูกนายเอกปาคำเนี่ย เจ้าของสวนผักกูด ตั้งอยู่เลขที่สิบ บ้านแม่พุงอำเภอบางชิ้น น้องเอกเขาก็เล่าว่า ผมไปทำงานที่เชียงใหม่ก็คือไปขับแกร็บครับ ส่งนักท่องเที่ยว ก็ช่วงนั้นโควิดระบาด จำเป็นต้องกลับบ้าน กลับมาบ้านก็ไม่รู้จะทำอะไร ปลูกผักสวนครัวปลูกอะไรกันไปเพราะหลบ หลบโควิดนะ ก็มาอยู่ในสวนดีกว่า เอาละครับทีนี้ก็ได้แนวทางในเรื่องของการปลูกผักกูดนี่ เขาก็บอกว่า เป็นเป็นวิกฤตที่เราจะหาโอกาสเข้ามาทำในช่วงเวลาว่างก็ต้องทดลองกันดูก็ไปซื้อกล้ากล้าผักกูดมา มาปลูกปรากฏว่ามันติดเนี่ยสวยงามมากเลยจนสามารถจำหน่ายได้นะ เขาบอกว่าจนจนขายได้เนี่ยเป็นกอบเป็นกำเลย อ่า ปลูกได้ก็จึงทำ ทำการสั่งซื้อกล้ามาอีก นะครับจนขณะนี้ สามารถที่จะนำออกจำหน่ายได้ นะครับ เขาบอกว่า ทำเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย นะครับศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของผักกูดเนี่ย ทีนี้เขาบอกขนาดต้นทั้งมันขายได้หมดผักกูดเนี่ย ยอดมันก็อร่อยนะ ขายได้หมดทั้งยอดทั้งต้นทั้งใบ นะครับใบอ่อน นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของสารเคมีเนี่ยไม่ต้องไปไปพูดถึงไม่มีนะครับ แล้วก็ ตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับ พี่น้องเกษตรกร จะไปเรียนรู้หรือท่านใดที่อยากจะ ทำการเพาะปลูกผักกูดเนี่ยไว้จำหน่ายนี่ก็ติดต่อไปได้เลยครับติดต่อไปได้ที่คุณเอกที่วังชิ้นบ้านแม่พุงไปถามได้เลยครับ นะ ซึ่งวิธีการปลูกนี่ ขนาดต้นลักษณะ ต้นใบผักกูดนี่ก็เก็บยอดอ่อน ยอดอ่อนนี่ก็ทานได้ทันทีนะ นะครับ เขาก็บอกว่าเขาทำเป็นเกษตร เชิงท่องเที่ยวไปด้วยเรียนรู้ไปด้วย ถ้าหากท่านใดที่สนใจก็สอบถามนะครับ ฟาร์มผักกูดชาววังชิ้น โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สี่ เจ็ด ห้า แปด เก้า หก สอง นะครับไปฟังเสียงน้องเอกดูครับ
สวัสดีครับผมครับผมเป็นเอกนะครับผม เจ้าของฟาร์มผักกูดชาววังนะครับผมครับ ที่มาที่ไปของฟาร์มผักกูดชาววังนะครับผมเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วครับ ผมทำงานอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมแล้วก็เกิดโรคโควิดระบาดนะครับผม ก็เลยตัดสินใจ กลับมาอยู่ที่บ้านที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นะครับ แล้วก็เข้าศึกษาในส่วนของหาข้อมูลความรู้ต่างๆด้านการเกษตรในกลุ่มของเกษตรนะครับผมในส่วนของ Facebook ครับแล้วก็ได้เห็นในส่วนของ ทางภาคใต้ครับเขาปลูกในส่วนของผักกูดในสวนยางกันแล้วก็สามารถปลูกได้เนาะก็เลยสั่งซื้อ พันธุ์จากภาคใต้มาครับผมหนึ่งถึงสองร้อยต้นนะครับ อพอปลูกในสวนกล้วยไข่แล้วก็สวยครับขึ้นปลูกได้ครับก็เลยตัดสินใจ เข้าไปหาในส่วนของต้นพันธุ์ในป่านะครับเข้ามาปลูกขยายพื้นที่ปลูกไปเรื่อยๆครับ จนเป็นฟาร์มผักกูดชาววังในปัจจุบันนะครับผมครับฟาร์มผักกูดชาววังครับผมผมจะเน้นขายในส่วนของต้นพันธุ์นะครับผม เริ่มต้นที่สามบาทครับต้นละสามบาทแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ต้นละสามสิบบาทนะครับผม ครับถ้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชม ฟาร์มผักกูดชาววังได้ที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นะครับเปิดทุกวันนะครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ